สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Channel Specialz Gz คนชื่อเกมที่ชอบเล่นเกมนั่นเองนะครับ เรากลับมาอยู่ในเกม Nostale กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ ผมจะมาพาลงบอสที่มีชื่อว่า Lord Morcos นั่นเองครับผม ครั้งที่แล้วที่ผมทำไปมันเป็น Lord Boreas ก็คือ เกี่ยวกับบอสธาตุแสงครับ อันนี้เป็นบอสธาตุไฟนั่นเองครับผม วันนี้เราจะมาตีมอนกันก่อนว่ามอนในนี้ มีอะไรบ้างครับ มาเรามาลากกันเป็นรวมๆเป็นกองเหมือนเดิมครับ debuff ลงงูและ ulti ลงไปเลย มอนในนี้จะเป็นมอนเลเวล 75 กับเลเวล 77 นะครับผม โมเกนฮันเตอร์นั่นเองครับผมเลเวล 77 พลังโจมตี 700 มีโอกาส 5% ที่จะสร้าง ลดธาตุไฟ 20% ครับ เพราะมอนในนี้เป็นธาตุไฟเนอะแล้วก็ลดธาตุไฟถูกต้องแล้ว แล้วก็มาตีมอนครับ ของในนี้ก็จะเป็นพวก drop เป็น Seed of Power ครับ ของที่จำเป็นแล้วก็น้ำแข็ง หอย แล้วก็ยาใหญ่ครับนี่ ยาแบบนี้ Last Recovery Poison นั่นเองครับ เรามา buff กันก่อนครับ Buff กันให้เรียบร้อยครับ ไป ตีกันแบบต่อเนื่องครับ เพราะว่าในนี้หาน้ำแข็งครับ น้ำแข็งแพงนะ น้ำแข็งตอนนี้กำลังแพงเลย ตีมอนกันไปครับ เราจะเข้า บอสน่าจะ 20 นาทีครับ ตอนนี้กำลังรวมพลกันอยู่ครับ หลายคนก็กำลังมา สีฟ้าๆสีเขียวๆนี่คือ เขาก็ทำสงครามกันอยู่ครับ สงคราม ทั้งวันทั้งคืน อย่างที่ผมเคยบอกก็คือ มันเป็น map กลางเนอะ เราอยู่ Devil เอ้ย เราอยู่ Angel Devil ก็จะมาปิดบอสเราครับ เราก็ใส่ไป เราเข้ามาในบอสแล้วครับ เขาทำอะไรเราไม่ได้แล้ว เราสบายใจแล้ว ตีมอนอย่างเดียวครับ ตีมอนอย่างเดียว หอยกากๆเราก็โยนทิ้งนะครับ เลเวลแรหนึ่งขายยากครับ ไปที่ เดี๋ยวมันจะมีเข้าไปในบอสปุ๊บ มันจะมี trick ในการตี บอสสักเล็กน้อย เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ดูการตีมอนไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ลากมอนไปครับ เพราะว่ามันมีมอนให้เราตีครับ หาของกันไปพลางๆไปก่อน น้ำคงน้ำแข็งเนี่ยมอนเยอะแยะเลยเห็นไหม มอนธาตุไฟทั้งหมดนะธาตุไฟทั้งหมดเลย ลากมารวมกันครับลากมารวมกัน debuff โอ้ติด stun และ ulti ไปเลยนั่นแหละ ยิงเข้าไป นั่นแหละเข้าไปอีก มอร์แกน Hunter ครับแล้วก็กับมอร์แกน Warrior นั่นเองครับอีกคนทำให้ ติดเผาไหม้อีกคนทำให้ติดเลือดไหลครับ แล้วก็จะได้เงินมาด้วยนะเงิน900กว่าบาท ก็เป็นของทั่วไปครับนมเนมเอาไป ทำยาได้ครับ ทำยาที่นี่ก็จะคล้ายๆกับ EP 4ไหม ที่ผมเคยทำเกี่ยวกับทำยาแต่ว่าอันนี้จะเป็น ไอติมครับ มันจะต่างจากที่เมืองเมืองก็คือเราซื้อ กองไฟเรามาทำเป็นสเต็ก ก็คือสเต็กอันนี้ นี่สเต็กกับแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ผมกินหมดไปแล้ว แต่ว่าถ้าที่หิมะเนี่ย เราจะเอาน้ำแข็ง แล้วก็นม นมที่ drop มา นมคืออันไหนว่านมนี่นม แล้วก็มาตั้งเครื่อง ปั่นน้ำแข็งครับซื้อเหมือนกันเลยเธอทำทุกอย่างเหมือนกันครับแต่ว่าเขาจะเป็นไอติม เป็นไอติมเพิ่มเยอะกว่า แต่ว่าของก็จะหายากกว่านั่นเองครับผม ก็ลากมอนมาครับ สีแดงนี่คือฝั่งเราตายนะ สีเขียวก็คือฝั่งเราฆ่าได้ครับ ลากมารวมปุ๊บ debuff เรียบร้อยโอ้โหติดมึนอีกแล้ว ยิงนั่นแหละ เต็มเต็ม เรียบร้อยเห็นไหมของมาเต็มเลยน้ำแข็งมาอีกแล้ว แล้วก็นมครับ มันจะของมันจะไม่หวือหวาเหมือนบอสแสงนะเพราะว่าบอสแสงเนี่ย มันมีเพชร ที่100,000ที่ผมเคยบอกเป็นเพชรสี100,000เพชรสีฟ้า100,000มันก็เลยดู คนก็เลยมาดูตีเยอะหน่อยครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่ค่อยมากันเท่าไหร่เลย ดูหน้า monster ชัดๆครับเป็นไง เป็นสายพังนะเป็นเหมือนกอบบินสายพังนี่เป็นไง ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ การลงไปในบอสเลย อีก สักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะตัดไปที่การเข้าไปในบอสเลยนะครับ เดี๋ยวขอตัดก่อนนะ 1 2 3แอบ เราเข้าบอสกันแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้โหเข้ามาก็เลือดดับกันเลยทีเดียว บอสไฟนะครับ Lord Morcos นั่นเองครับ Morcos นะไม่ใช่มอคัส Morcos หลักง่ายๆของบอสตัวนี้ก็คือเวลาเขาแอ่นหน้าอก เราให้เข้าไปใกล้ๆครับ แต่ถ้าเขาชูมือเมื่อไหร่ เราหนีออกมาครับ นี่คือทริคง่ายๆสำหรับหลอดตัวนี้เราจะได้ไม่ต้องเสียเลือดนะ เดี๋ยวเราสังเกตบอสง่ายๆครับ ถ้าเขาแอ่นนะอันนี้ทุบพื้น ออกวง เห็นไหม ไม่งั้นเราก็จะตายครับ แล้วก็เขาจะมีเรียกมอนลูกน้องออกมาด้วย แล้วก็โฟกัสไปที่บอสนะครับ มอนเยอะเลยนะ มอนเต็มไปหมดเลย โอ้ยโนเนียโนเนีย สัตว์เลี้ยงตายรัวๆ เราจะตายแล้ว เอื้อตายเลย ไม่เป็นไรครับเกิดได้ อันนี้ก็ทุบพื้นเหมือนเดิมครับ ถ้าเขาชูมือหลักง่ายๆถ้าเขาชูมือเราวิ่งออกมาครับแต่ถ้าเขาแอนตัวเมื่อไหร่ เราวิ่งเข้าไปใกล้ๆเขาครับ นี่แบบอย่างนี้เราเดินเข้าไปใกล้ๆไม่งั้นเลือดเราจะเหลือหนึ่ง ไหมตักง่ายๆ เอื้อตายแก้ว อันนี้หนีออกมาครับชูมือหนีออกมาแอนตัว เข้าไปใกล้ๆหลักง่ายๆครับผม อันนี้หนีออกมา อึกนั่น ตีเข้าไป ตีเข้าไป หนีออกมา เข้าไปใกล้ๆก็ตายเลยครับ อันนี้เข้าไปใกล้ๆไม่รอดอยู่ดี ไม่ต้องเข้าไปใกล้ๆนะถ้าเข้าไปใกล้ๆไม่กี่จังหวะวิ่งไปปุ๊บเรียบร้อยไม่ทันนะอันนี้หนีออกมา ตุบ หนีออกมา ตบ ตายกันเพลินตายกันสนุกสนาน ทำ damage ไปครับทำ damage ไปหนีออกมา ตบ อันนี้คือเราเข้าไปใกล้ๆครับ โอ้ยเลือดเราจะหมดแล้วปั๊มก่อน เรียบร้อยครับ receive แล้วเงินกองละเท่าไหร่ลองเก็บดูสิกองละ 2,000 เอง โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับการลงบอสไฟนะกล่องได้มาเป็นกล่องแล5ด้วย กล่องแล5กล่องแล5เปิดออกมาเป็นปั๊ว โอ้ plus warrior ครับอันนี้คือ plus warrior เรียบร้อยครับสำหรับการลงบอสไฟเนาะ สำหรับการลงบอสไฟครั้งนี้ก็ขอตัว ลาไปเป็นแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวออกแล้วก็กลับเมืองกันแล้วครับผม ก็บัฟอะไรให้เขาเรียบร้อยแล้วเราก็ ออกเกมแล้วก็ไปเลยครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน